โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทย ทำดี ถวายพ่อหลวง โรงเรียนวรราชาทินัดดามาตุวิทยา คืนของ คืนใจ
วัตถุประสงค์ของการดำเนินงาน เพื่อปลูกฝังความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบในนักเรียน เพื่อลดจำนวนเหตุการณ์ของหายและไม่ได้คืนในโรงเรียน เพื่อสร้างระบบการจัดการเมื่อมีของหายในโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพ
ประกาศจากคุณครูสุทธินันท์ จันดี โครงการของหายได้คืน ผู้ใดที่ทำสิ่งของมีค่าหล่นหาย ให้มารับคืนได้ที่ห้องคุณครูสุทธินันท์ จันดี ห้องสังคม อีกครั้งนะคะ ประกาศจากคุณครูสุทธินันท์ จันดี โครงการของหายได้คืน ผู้ใดที่ทำสิ่งของมีค่าหล่นหาย ให้มารับคืนได้ที่ห้องคุณครูสุทธินันท์ จันดี ห้องสังคมค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลักธรรมที่นำมาใช้ ศีลห้า ศีลข้อที่สอง ไม่ลักทรัพย์ หมายถึงไม่เอาทรัพย์ของผู้อื่นที่เจ้าของไม่ได้ให้โดยชอบธรรม เกี่ยวข้องโดยตรงกับปัญหาเมื่อเจอของหายแล้วไม่คืน ถือเป็นการลักทรัพย์ทางอ้อม การปลูกฝังศีลข้อนี้จะทำให้นักเรียนรู้จักไม่หยิบของคนอื่นและซื่อสัตย์ และอีกหนึ่งหลักธรรมที่นำมาใช้ อริยทรัพย์เจ็ด ทรัพย์ของคนดี โดยเฉพาะ สัจจะ ความจริงใจไม่หลอกลวง หิริ ความละอายใจเมื่อทำผิด โอตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาป ช่วยให้ทุกคนในโรงเรียนของเราตระหนักว่า การไม่คืนของเป็นการผิดศีลธรรม ทำให้เกิดความละอายและเกรงกลัวต่อผลของการกระทำ เบญจธรรม ธรรมห้าประการของมนุษย์ ไม่ลักขโมย ซื่อสัตย์ต่อทรัพย์สินของผู้อื่น มีสัมมาชีพ ทำมาหาเลี้ยงชีพอย่างสุจริต
คำสอนในหลวง ความซื่อสัตย์สุจริต เป็นคุณธรรมที่สำคัญที่สุดของคน ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเน้นเสมอว่าคนเราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ต้องมีความซื่อสัตย์ เมื่อเด็กมีความซื่อสัตย์จะไม่หยิบของคนอื่น และจะมีความกล้าในการคืนของที่ไม่ใช่ของตนเอง การรู้จักหน้าที่และความรับผิดชอบ การกระทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด คือการรับผิดชอบต่อสังคม เมื่อพบของหายแล้วนำส่งคืน ถือเป็นความรับผิดชอบต่อเพื่อนและโรงเรียน เด็กจะเรียนรู้ว่าทุกคนมีหน้าที่ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมและสังคมรอบตัว สาม พอเพียงและไม่ละโมบ เศรษฐกิจพอเพียงต้องเริ่มจากจิตใจที่พอเพียง การเก็บของที่ไม่ใช่ของตนเอง เพราะอยากได้ เป็นความละโมบแนวคิดเรื่องพอเพียง ช่วยลดความอยากและสร้างจิตสำนึกว่าเราไม่ควรได้ของที่ไม่ใช่ของเรา